สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพับเหรียญโปรยทาน เป็นลายดอกไม้ ลายเบสิกลายนี้กันนะคะ ลายนี้ก็จะเป็นลายที่สวยแล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ มือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถฝึกทำได้ เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้น แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำด้วยนะคะ นี่ขนาดดอกน่ารักกระทัดรัดแบบนี้เลย ตัวนี้เราทำจากริบบิ้นกากเพชรแบบใสนะคะ เหมาะมากนะคะ จะหวานละมุนแบบนี้เลย ลายนี้นะคะ ถ้าชอบเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำ แล้วก็ฝึกทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้น ริบบิ้นที่ใช้วันนี้นะคะ แก้วก็จะเลือกใช้เป็นของตา ที ดับเบิลยู ตัวนี้จะเป็นริบบิ้นกากเพชรแบบใสนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์สอง จำนวนทั้งหมดนะคะ สี่เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ สามสิบ เซนติเมตร จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่าย ต่อมาเราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย โดยที่เราจะพับริบบิ้นลงมาก่อนนะคะ ความยาวที่พับตรงนี้ก็จะอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรนะคะ ในส่วนของตรงนี้แก้วก็พับมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะเราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐานสี่ โดยที่เราจะแยกเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งออกมา จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นสั้นขึ้นไว้ด้านบนแบบนี้ ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ แล้วก็หันด้านที่เป็น กากเพชรนะคะ ออกมาด้านนอกแบบนี้ ทั้งสี่เส้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเส้นที่สอง มาคล้องเข้าไป เส้นที่หนึ่ง เอาเส้นที่สามนะคะ คล้อง เส้นที่สอง เอาเส้นที่สี่นะคะ เราจะจับมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง ตรงนี้นะคะ เราก็จะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้เลย เสร็จแล้วจับกลางออก แล้วก็ล้วงเอา เส้นที่สามนะคะ เข้ามาแบบนี้ แล้วทีนี้ก็ดึงจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย ก็จะได้เป็นฐานสี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะนำเหรียญวางลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ แล้วก็จะพับเก็บเหรียญตามแบบที่เราถนัด ก็จะเริ่มจากคู่ด้านล่างนะคะ พับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ ด้านซ้ายนะคะ พับมาด้านขวา ด้านบน พับลงมาด้านล่าง ด้านขวามือก็จับปลายริบบิ้นนะคะ โค้งแล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ พร้อมกับกดให้เป็นรอยพับไว้ ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ ฝั่งขวามือก็คือเส้นนี้ จับโค้งนะคะ แล้วก็สอดไปตามแนวเส้นแบบนี้เลย สอดเสร็จก็กดให้เป็นรอยพับไว้ด้วยนะคะ เอาเส้นสั้นเหมือนเดิม สอดไปตามแนวเส้นนะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่ด้านเลยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ เราก็จะมาเริ่มทำจากเส้นด้านบนนะคะ เส้นนี้เลย จับริบบิ้นโค้งลงมา แล้วก็บิดปลายไปทางด้านซ้ายนะคะ สอดเข้าไปในรูด้านข้างตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นนะคะ จะโผล่ออกมาตรงกลาง แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะดึงริบบิ้นให้กระชับนะคะ ก็จะได้กลีบประมาณนี้ทีนี้หมุนหนึ่งครั้งนะคะ ทำเส้นด้านบนเหมือนเดิม จับโค้งลงมา แล้วก็บิดปลายไปทางด้านซ้าย สอดเข้าไปในรูด้านข้าง นี่นะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาตรงกลางแบบนี้เลย แล้วก็ดึง ดึงให้กระชับเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ แล้วก็หมุนหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบสี่เส้นเลยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ริบบิ้นเข้ามาอยู่ตรงกลางแบบนี้ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะพับริบบิ้นนะคะ กดให้ชิดกับขอบนะคะของเส้นนี้ นี่นะคะของเส้นนี้ กดลงไปให้เป็นรอยพับนะคะ เส้นนี้ก็กดลงไปแบบนี้นะคะ กดให้ครบทั้งสี่เส้นเลย พอเรากดได้ครบสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำกลีบเกสรด้านในนะคะ ก็จะมาเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายมือ ก็จะพับเส้นด้านบนลงมาก่อนนะคะ เราจะเริ่มจากด้านซ้ายตรงนี้นะคะ เราจะจับปลายริบบิ้นโค้งมาทางด้านขวานะคะ แล้วก็จะจับริบบิ้นลักษณะนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะโค้งปลายลงมาด้านล่างนะคะ แล้วก็กดริบบิ้นให้ชิดกับฐานเลยนะคะ แล้วก็หมุนปลายชี้กลับขึ้นไปด้านบน ก็จะได้ลักษณะกลีบแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะกดให้เป็นรอยพับไว้ นี่นะคะแบบนี้เลย ทีนี้ก็หมุนหนึ่งครั้งนะคะทำเส้นด้านซ้ายเหมือนเดิม ก็คือเส้นนี้นะคะ ด้านซ้ายมือนะ เราก็จะบิดริบบิ้นนะคะ ลงมาแบบนี้ นี่นะคะ กดให้ชิดกับฐานเลย แล้วก็โค้งกลับขึ้นไปด้านบน กดให้เป็นรอยพับเหมือนเดิมนะคะ จะได้แบบนี้ ต่อมาเส้นที่สาม เริ่มด้านซ้ายเหมือนเดิมนะคะ จับโค้งแล้วก็บิดปลายลงมาด้านล่าง กดให้ชิดกับฐานนะคะ แล้วก็โค้งกลับขึ้นไปด้านบน กดให้เป็นรอย นี่นะคะ แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็โค้งริบบิ้นนะคะ ลงมาด้านล่าง แล้วก็โค้งกลับขึ้นไปด้านบน แบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เป็นรอย นี่ ก็จะได้กลีบลักษณะนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะหันให้ตรงแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาทำเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะทำกลีบเกสรด้านในเหมือนกันนะคะ เราจะจับริบบิ้นโค้งลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนี่นะคะ ออกไปด้านนอก ลักษณะนี้ ทีนี้ก็จะสอดลงไปใต้ฐานตรงนี้เลย นี่นะคะ ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านล่าง ตรงนี้ แล้วทีนี้เราก็ดึง ดึงให้กระชับเลยนะคะ จะได้ทรงกลีบแบบนี้ หมุนหนึ่งครั้ง ทำเส้นต่อมาเลย ก็จับโค้งนะคะ แล้วก็บิดออกด้านนอก แบบนี้นะคะ แล้วก็สอด ใต้ฐานเหมือนเดิมนะคะ ปลายก็จะโผล่ออกมาด้านล่าง แล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ นี่ หมุนหนึ่งครั้ง แล้วก็จับริบบิ้นโค้ง บิดออกด้านนอกนะคะ แบบนี้ แล้วก็สอด ทำเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเราทำกลีบแรกได้ กลีบต่อไปก็จะง่ายมากๆนะคะ เราก็ใจเย็นๆนะคะ ในแต่ละขั้นตอน เราจะได้กลีบดอกที่สวยนะคะ ถ้าเราใจเย็นๆ จับโค้งนะคะ แล้วก็บิดออกด้านนอก แล้วก็สอดลงไป จัดแต่งให้สวยงามนะคะ ให้กลีบเท่ากัน นี่สวยงามดีแล้วนะคะ เราก็จะมาทำปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ จับโค้งลงมาง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็สอดลงไปใต้ฐาน แบบนี้นะคะ ใต้ฐานตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ออกมาด้านล่างนะคะ ของเส้นนี้ แล้วก็ดึง เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ก็จับโค้ง แล้วก็สอด เหมือนกันเลยนะคะ ทำแบบนี้ให้ครบสี่เส้นพอครบสี่เส้นแล้วเราก็จัดแต่งกลีบให้สวยงามนะคะ ดึงจัดทีละเส้น พอเท่ากันดีแล้วเราก็จะนำกรรไกรนะคะ มาตัดแต่งในส่วนของปลายที่เหลือ โดยที่แก้วจะใช้เป็นกรรไกรฟันโค้งนะคะ มาตัดเลยนะคะ ตัดตรงแบบนี้เลย ตัดออกให้หมดทั้งสี่เส้นนะคะ สี่ด้านนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ดอกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ สวยแล้วก็ทำไม่ยากนะคะ ลายนี้อยากให้ลองทำตามกันดู เป็นลายที่ประหยัดริบบิ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำด้วยนะคะ ถ้าชอบลายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย